สวัสดีค่ะ วันนี้วีอยู่ที่โครงการซันทูมูน เรสซิเดนซ์อยุธยานะคะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมหรูค่ะ ตั้งอยู่หลังห้างบิ๊กซีจังหวัดอยุธยานี่เองนะคะ เป็นทำเลทองค่ะ เพราะว่าห้างบิ๊กซีอยุธยาเนี่ยอยู่ริมถนนสายเอเชียนี่เองค่ะ การเดินทางสัญจรสะดวกมาก จะเข้ากรุงเทพก็สะดวก จะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะก็สะดวก จะเข้าเมืองก็สะดวกนะคะ วีซื้อที่นี่ไว้แล้ว 1 ยูนิตด้วยค่ะ ทุกยูนิตของที่เนี่ยมีขนาดที่กว้างมากเลยนะคะ ถึง 53 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงเลยค่ะ เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ และหายากแล้วมากๆค่ะ ราคานี้เพียง 1.79 ล้านบาทนะคะ จะดีอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ ภายในโครงการก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ มีทั้งหมด 7 ตึกค่ะ รวมแล้วเนี่ยก็จะ 553 ห้องนะคะ 1 ตึกจะมีทั้งหมด 79 ห้อง 8 ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยมีแค่ 10 ห้องค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะกำลังสงบเลย แล้วก็สระว่ายน้ำที่เนี่ยยาวมากเลยค่ะ ถึง 50 เมตร ทางต้นสระจะเป็นความลึกระดับผู้ใหญ่ ทางปลายสระด้านนู้นเป็นความลึกระดับเด็กค่ะ นี่ค่ะ โซนสระเด็กนะคะ ก็จะมีมุมตรงนั้นตรงนี้นะคะ มีร่มไม้ไว้ให้หลบร้อน พักผ่อนหย่อนใจได้ดีเลยล่ะค่ะ มาถึงโซนสวนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ มีต้นไม้ใหญ่เยอะเลย ร่มรื่นมากๆค่ะ มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ มีความเป็นธรรมชาติบางวันเนี่ยมีกระรอกออกมาวิ่งด้วยนะคะ เขาไม่ได้เอามาเลี้ยงไว้นะ มันมาเองโดยธรรมชาติค่ะ ด้วยความร่มรื่นนะคะ กระรอกเขาถึงชอบมา ค่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราขึ้นไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ นี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะคะ ทุกตึกเนี่ยจะมีล็อบบี้ส่วนกลางทางด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เวลาเราหิวอาหารเนี่ยเราก็สามารถสั่ง LINE MAN ให้มาส่งแล้วเราลงมารับตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าหิวอะไรนิดหน่อยๆก็ด้านนี้เลยค่ะ มีตู้กดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องกันแล้วค่ะ ต้องใช้คีย์การ์ดนะ ที่เนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีมากค่ะ ด้านหน้าก็จะมีรปภ.รักษาความปลอดภัยอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เวลาจะเข้าไปในห้องก็จะต้องใช้คีย์การ์ดค่ะ แต่ละตึกจะมีลิฟต์1ตัวนะคะ ประตูที่นี่จะเป็นระบบ digital lock ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องขนาด 53 ตารางเมตร เป็นไงคะ สวยหรูมากๆเลย ทางโครงการนะคะเขาก็ built-in ให้เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวอลเปเปอร์นะคะทางห้องเลย แล้วก็ชุดผ้าม่านเนี่ยเขาใส่ให้เรานะคะ อันนี้ค่ะทางโครงการก็ให้เป็นชุด built-in ครัว เตาไฟฟ้านะคะ ที่ดูดควันก็ให้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารนะคะทางเก้าอี้แล้วก็โต๊ะเลย โซฟาโต๊ะกลาง โครงการให้มาค่ะ แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ โครงการให้แอร์ให้2ตัวเลยค่ะ ทั้งในห้องนั่งเล่นแล้วก็ในห้องนอน เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะ ชมวิวกันค่ะ ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงตรงนี้ก็สามารถตากผ้าได้ค่ะ ก็ใครจะซื้อเครื่องซักผ้าก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ซักผ้าตากผ้าตรงนี้ได้ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์เลยล่ะค่ะ เพราะว่าสวนที่นี่ใหญ่ต้นไม้เยอะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของก็มีขนาดกว้างพอสมควรเลยล่ะค่ะ เรียกว่ากว้างมากเลย ของอะไรที่ไม่ใช้แล้วก็สามารถจัดใส่กล่องแล้วเอามาเรียงไว้ได้ค่ะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ระบบน้ำอุ่นเนี่ยมาให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งน้ำอุ่นในด้านของฝักบัว แล้วก็น้ำอุ่นที่ใช้ล้างมือล้างหน้าค่ะ เป็นไงคะ อยู่สะดวกสบายโถสุขภัณฑ์ก็อย่างดีเลยค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ ห้องนอนกันแล้ว เข้ามาชมได้เลยค่ะ ห้องนอนทางโครงการก็ให้แอร์นะคะ อย่างที่บอกมีแอร์ที่ห้องนั่งเล่นและแอร์ที่ห้องนอน ฐานเตียงตัวนี้โครงการให้มาค่ะ ที่นอนเราซื้อเองนะคะ แล้วก็เขาก็ built-in ตรงนี้ให้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลย นี่อยู่สองคนเนี่ยก็สามารถใส่เสื้อผ้าได้อย่างจุใจเลยนะคะ ตรงนี้ชุดผ้าม่านตัวนี้โครงการทำให้หมดเลยนะ เวลานอนก็สามารถเปิดผ้าม่านชมวิวได้ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามน่าอยู่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ค่ะ ตั้งอยู่หลังบิ๊กซีอยุธยานี่เองนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีห้างสรรพสินค้าเยอะมากเลยบิ๊กซีนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลแล้วก็โลตัสค่ะ เรียกได้ว่าจะกินอะไรจะซื้ออะไรมันก็สะดวกไปหมดนะคะ ถ้าไม่อยากกินห้างก็สามารถกินตลาดสดด้านหน้าโครงการก็ได้ค่ะ มีตลาดสดทุกวันนะคะ แล้วก็มีเซเว่นเนี่ยถึง 4 เซเว่นค่ะ สะดวกทุกอย่างเลย สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำมีสวนขนาดใหญ่ มีฟิตเนสค่ะ แล้วก็มีออนเซ็นด้วย ช่วงนี้ทางโครงการเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อน 12 เดือนค่ะ ในเรื่องของการยื่นกู้ธนาคารนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ของโครงการดูแลประสานงานให้ค่ะ จะซื้อไว้อยู่เองก็ดี จะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ง่ายนะคะ ค่าเช่าที่เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ นี่คือราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์อัดเฟอร์นิเจอร์เข้าไปให้ผู้เช่าเยอะๆเนี่ยก็ up ราคาขึ้นได้อีกค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นเนี่ยทางโครงการมอบส่วนลด 5,000 บาท ให้กับแฟนรายการบ้านเราสตอรี่ค่ะ ในวันโอนนะคะสำหรับใครที่ยื่นกู้แล้วอะไรแล้ว แล้วก็ผ่านแล้วในวันโอนค่ะ จึงจะได้รับส่วนลดนี้นะคะ 5,000 บาท เพียงแค่บอกว่าดูมาจากรายการบ้านเราสตอรี่อ่ะก็รีบเข้ามาดูเข้ามาจับจองเข้ามาซื้อกันนะคะ เพราะว่าจำนวนห้องเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ด้วยความที่มีแรงจูงใจที่ห้องเนี่ยมีขนาดกว้างมากนะคะ ในราคา 1.79 ล้านบาทเนี่ยค่ะ แทบจะหาไม่ได้แล้วนะคะ กว้างขนาดนี้ราคาขนาดนี้ รีบเข้ามาดูมาตัดสินใจซื้อค่ะ อยู่เองก็ได้ ปล่อยเช่าก็ง่ายค่ะ วันนี้เวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ